สวัสดีครับ อยู่ Stone Age Begins นะครับ ก็วันนี้มารีวิวตัวเพิ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็จริงๆตัวนี้ต้องยอมรับว่าตัวของผมมี แต่ว่าผมไม่ได้ปลดล็อก skill อะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมก็ไปแอบยืมของชาวบ้านเข้ามาใช้บ่อยแล้ว จนแทบจะเหมือนของตัวเองแล้ว ก็เลยพอพูดได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงขวัญใจ มหาชนถามกันจังโมกาโรสนะครับ ตระกูลไดโนเสาร์ตระกูล เนี่ย โมกาโรสโกสอะไรพวกนี้นะครับ คือแต่ละตัวข้อดีก็จะต่างกันนะครับ นะเดี๋ยวจะไปให้ดูครับ คือของผมไม่ แป๊บหนึ่งนะ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัยไดโนเสาร์
มาทุกคลิป ไม่มีคลิปไหนไม่ได้กด
ไดโนเสาร์น่ะเป็นสิ่งลึกลับ
คือตอนไม่ถ่ายคลิปแบบไม่ค่อยมีหรอกครับ พอถ่ายคลิปเนี่ยมากันจังเลย ยิ่งตอนไม่ถ่ายนี่แบบนั่งหงอยอ่ะแบบไม่มีอะไรให้กดอ่ะไม่มีเรื่องเลยพอจะถ่ายคลิปเนี่ยมาตลอด ก็เลยต้องกดตอนถ่ายคลิปนะ โอเคครับ มาต่อนะ ก็จะมา present skill แต่ละ skill หลักๆให้ดูก่อนนะครับ แต่ละธาตุก็จะมีความแตกต่างกันบ้างนะครับไม่ใช่เหมือนกันทุกธาตุนะครับ นะ ก็ สำหรับธาตุดินครับ ท่าแรกก็จะเป็นเหมือนกันกับทุกตัวนะครับ คือกดไว้ก่อนครับ ชาร์จไว้ก่อน เราก็จะสร้างความเสียหายใน turn หน้านะครับ แต่ว่าอาการชาร์จของเขาเนี่ย ตอนกดมาบางทีจะส่งผลนะครับ อย่างเช่น สร้างความเสียหายพิษนะครับ อันนี้คือธาตุดินนะครับ แล้วก็เป้าหมายที่ธาตุหลักเป็นธาตุน้ำติดมึน เอ้ยธาตุน้ำติดหินนะครับ ติดหินหนึ่งนะครับ เฉพาะคือผมอยากให้ดูตัวอันนี้ จริงๆถ้าเป็นตัวพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนไปอีกนะครับ คือ มันจะมีแบบว่า คือให้ธาตุอื่นโดนด้วยอ่ะ เข้าใจไหมคือบอกอันนี้คือมันจะให้โดนเฉพาะธาตุที่มันแพ้ทางมัน แต่นี่คือธาตุอื่นก็จะมีโอกาสโดนด้วยนะครับนะ แต่เปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ประมาณนั้นนะ ส่วน skill ที่2นี่ก็ประมาณ ถ้าเห็นเนี่ยนี่จะเห็นเวลาใน arena จะเห็นบ่อยว่าเราตีมันอะ เราตีมันเสร็จแล้วมันจะคำรามแล้วมันจะบวก attack เพิ่มนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่กวนประสาทนะครับ คือมันโดนโจมตีอ่ะ มันก็ผมก็เห็นก็ติดกันบ่อยอยู่นะ เลยพยายามอยากยาตุ่มเดียวให้ตายมากกว่าไม่อยากเลี้ยงเกมกับมันนะ skill อยู่เหมือนกันนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วน skill นี้ก็เป็น skill ที่ โจมตีธรรมดาครับ มีโอกาส ไล่เปอร์เซ็นต์ขึ้นไป แล้วก็พลังโจมตีก็คือโจมตีแบบมีการสูงทุก skill นะ skill เนี้ย แต่ก็คือจะมีสร้างความเสียหายแบบติดพิษ ก็คือตามธาตุนะครับ อันนี้ตามธาตุ ส่วน skill สุดท้ายก็เป็นที่รู้กันนะครับ เป็นความบวกความแรงนะครับ ให้กับธาตุเดียวกันครับนะ ซึ่งทำให้ตัวนี้มีค่อนข้างได้รับความนิยมในระดับหนึ่งนะครับ เอาต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำก็จะมีเหมือนกันครับ คือ ทำแต่ให้เป็นแช่แข็งครับ นะครับ แล้วก็มันจะมีตอนใช้มันจะความเสียหายที่ได้รับจะลดลงด้วยนะครับ ก็คือตอนที่มันใช้ skill คำรามนะ แต่พอเป็นธาตุพอมีเริ่มมีธาตุรองปุ๊บก็คือจะติดธาตุอื่นด้วยนะครับ แต่อันนี้ไม่แช่แข็งนะครับ นะ โอเคนะครับ เนี่ยเราก็จะโดนเบาลงด้วยนะครับ ต่อไปไฟของผู้ที่หลังครับ ก็ลมก็เหมือนกันครับ ลมก็จะติดสถานะครับ ติดสถานะไฟช็อตครับ นี่นะครับ แล้วก็แต่ว่าไฟช็อตมันจะแค่นี้เฉยๆแต่ว่ามันมีถ้ามันเป็นธาตุดินนะครับ ก็จะติดมึนงงครับ ถ้าเป็นมึนงงแทนนะครับ แต่ถ้าประมาณนั้น เหมือนเดิมเหมือนกันไม่มีอะไรเปลี่ยน ที่เหลือบวกธาตุที่แตกต่างคือตัวนี้ครับ ความแตกต่างสูงที่สุดคือ Ghost ครับ Ghost จะไม่เหมือนตัวอื่นครับ Ghost จะแตกต่างที่สุดครับ Ghost สิ่งที่ทำให้ Ghost แตกต่างที่สุดคือมาดูที่ skill Ghost นะครับ Ghost นะครับ ความแรงของ Ghost จะเท่ากันครับ แต่ว่าการเผาไหม้ของ Ghost ก็อยู่ที่ประมาณ 80% เท่ากับพอๆกับตัวพวก ที่ทำธาตุรองแล้วนะครับ แต่ว่า Ghost ความแตกต่างของ Ghost คือเมื่อเริ่มใช้ทักษะมีโอกาส 24% คืออาจจะไม่เท่าอันอื่นที่เฉพาะธาตุ 27% และ 19% ในธาตุอื่น แต่ Ghost จะเป็น 24% ครับ ทุกธาตุครับศัตรูทุกตัวติดมึนงงนะครับ ซึ่ง Ghost จะค่อนข้างจะหวังพึ่งได้พอสมควรครับ ถ้ามองคิดในแง่ของการเปอร์เซ็นต์ในการใช้ เพราะว่า อันอื่นค่อนข้างจะโอกาสสูงได้เจอธาตุที่ชนะ แต่ Ghost นี่เจอได้เกือบทุกธาตุ โอกาสอาจจะไม่ขึ้นสูงถึง 27% เหมือนชาวบ้านเขาที่เลเวล 40 แต่ว่า มันก็เป็น 24 ไง ไม่ 19 นะครับ ก็ถือว่า Ghost นี่ก็เป็นตัวที่แปลกกว่าตัวอื่นนะครับ ในการทำธาตุรอง ส่วน skill นี้ของ Ghost ก็จะมีความแตกต่างกับชาวบ้านเขาอีกครับ Ghost จะไม่เหมือนชาวบ้านครับ Ghost จะ บวก attack แรงกว่าเดิมครับ เห็นไหมครับ ที่เราดูมาจะไม่เห็นใครมีจุดขาด Ghost นะครับ ถ้าจะเหมือนเป็นตัวพิเศษเลยนะครับ ที่เก่งกว่าชาวบ้านเขาใน ก็ ถ้าจะเรียกว่าเป็นตัว top นะ ของไดโนเสาร์ตระกูลเนี้ย ก็ส่วนนี้ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็ เนี่ยเพิ่มโอกาสครับ เพิ่มมาอีก 5% ครับ ถ้าเปรียบที่ในเลเวล 40 เท่ากันนะครับ แล้วความแรงก็จะแรงกว่านะครับ นะ แล้วก็ติดเผาไหม้ด้วย 50% แรงกว่านะครับ คือพี่ท่านเก่งโคตรๆ แล้วก็ skill สุดท้ายนี่จะอเนจอนาจใจหน่อยนะครับ ก็คือจะบวกน้อยกว่าชาวบ้านเขาครับ คนอื่นเขาบวกกันเยอะ Ghost ก็บวกน้อยหน่อยนะคือ ทำให้คนอื่นเก่งน้อยลง ถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วแต่ทีมอื่นก็คือตัวเองเก่งมากขึ้นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่า status พี่แกมีเพิ่มด้วยนะครับ คือ บางคนบางตัวมันธาตุรองไม่เพิ่มครับ แต่อันนี้มันเพิ่มครับนะ เพราะฉะนั้นอย่าลบหลู่โกรธครับ บอกเลยในจุดนี้ ก็เป็นตัวที่น่าใช้ครับ จากการที่ลองเล่นแล้วลองเจอมาดูแล้วนะครับ โค้ดก็จริงๆถามว่าเหมาะในการยืนหน้าไหม ผมว่ามันก็ยืนหน้าก็พอได้ครับ แต่ถ้าเล่นกับคนไปยืนหน้าก็คงจะโดนตบไส้ปิ้นก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเจอตัวที่เขามี damage ชนะท่าแรงๆหน่อย อย่างผมเป็นเล่นน้ำอย่างเงี้ยผมเจอโมการอสเนี่ยผมโคตรยิ้มปิ่มเลยนะ คือมึงยืนหน้ามึงตายแน่นอนบอกเลย ยืนหลังนี่อาจจะยังรอดบ้าง ยืนหน้านี่ผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ฆ่ามันได้ก่อนนะ เพราะไม่อยากให้มันคำรามนะครับ ก็ แต่ว่าถ้ามันโจมตีมันไม่ตายก็น่ากลัวตรงที่ว่ามันอาจจะบวก attack เพิ่มไงครับ คือแต่การจะฆ่ามันต้องเด็ดขาดนะครับ ไม่แบบอย่ามาทีเล่นทีจริงนะครับแบบหยอดหยอดหยอดค้างไว้นี่ไม่ใช่นะครับ มันบวก สมมุติว่ามันตั้งท่าเพิ่งคำรามไปเงี้ย turn แรก พอจะขึ้น turn 2ปุ๊บเราเขี่ยมันหน่อยนึงไม่ตายแม่ง buff บวก attack มาแล้วพ่นมันนี่ไปเป็นแผงนะครับ มีรอยอ่ะรอยแน่นอน ถ้าแบบว่าไม่ใช่ธาตุน้ำอ่ะ ถ้าโดนตีจุดอ่อนตีจุดอ่อนแล้วปิ้วทีเดียวไปเลย เพราะท่าพ่นโคตรแรงครับพวกนี้เราจะรู้กันดีว่าท่าพ่นแม่งโคตรแรง นะ แล้วก็แต่ถ้ายืนหลังมันจะได้ถึงยืนหลังมันจะได้ถึงความมั่นคง แม้แบบว่าโอกาสโดนตีน้อยแต่คือเปอร์เซ็นต์ที่มันจะคำรามแล้วมันได้พ่นจะสูงกว่าครับ จะสูงกว่าคนที่สูงกว่าที่อยู่ข้างหน้า แล้วโดนลุมฆ่า มันเป็นเหมือนพอเวลาที่มันพ่นน่ะ มันเป็นเหมือนการ provoke ตัวเองอ่ะ คือฝั่งตรงข้ามต้องเลือกว่า turn 2จะกันหมด แล้วเผื่อโดนเจาะเกราะตัวหนึ่งหรือว่าจะยังไงนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่สร้างปัญหามากในการพ่นของมัน ตอนมัน ถ้ามันเป็นขั้นแรกๆอ่ะที่มันยังไม่แค่คำรามแล้วมึนงงน้อยๆอ่ะมันยังโอเคไงแต่พอมันโตไปแล้วมันคำรามแล้วมันติดมึนงงโอกาสมันก็สูงขึ้นใช่ไหมเขาเลยว่า skill แล้วก็ ไอเนี้ยที่สำคัญคือ passive มันถ้าเล่นเป็นไฟล้วนมันก็โคตรโหดเลย นะครับ พวกนี้มันเป็น support พวกเฉพาะธาตุกันนะครับ ก็เลยแบบนี่แต่ skill ของทุกตัวก็เฉลี่ยดีครับ แต่ว่าที่ดีที่สุดมันก็คงเป็นโกดครับ เพราะโกดมันเป็นตัวที่สร้างความแตกต่างมากเลยนะสำหรับคนที่เล่นธาตุไฟก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับโกดนะ เพราะว่าแม้จะบวกพลังในทีมน้อยไม่เท่าตัวอื่น แต่ก็ด้วยความที่ตัวมันเองเก่งขนาดนั้นนะครับ ทุกอย่าง skill นี้บวกเยอะกว่าเพื่อน แล้วอัตราแต่ตัวอะไรก็มากกว่าเพื่อนด้วยนะครับ ก็เลยทำให้โกดดูค่อนข้างน่าสนใจนะครับ โอ้เริ่มเจ็บคอก็เลยนะขอดื่มน้ำหน่อย <coughs> ก็นี่นะครับหน้าตาของโกดนะครับ ก็ตีกันอยู่ทุกวันก็น่าจะรู้ดีนะครับ นี่นะครับ จะไม่มีหัวครอบของคุณนะครับ คือดูเท่กว่าเยอะนะ ผมว่าโล่งๆดี แล้วก็ ตัวก็จะเริ่มดำๆนะครับ6ดาวก็ถือว่าดูดีครับ เนี่ยพอสูงสุดก็แบบว่ามีไฟนีออนติดมาด้วยนะ โคตรแหวนสวยมากนะครับ ก็ดูตัว ดูพิเศษดีครับ ให้ความรู้สึกว่าพรีเมียมนะครับ นะ โหดมากจริง ก็เนี่ย ถ้าเลเวล 78 ก็อยู่ที่ 30% ดูเลเวล 60 แล้วกันนะครับ 60 ก็ 26% 26% ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ นะ แล้ว skill พี่ท่านแม่ง โอ้โห ที่เอามาฮิตขนาดนั้น ดูดิ มีโอกาส 27% เลยนะ ที่เลเวล 60 27% 27% กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถึงบอกว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างน่าสนใจครับสำหรับตัวนี้ ใครเล่นธาตุไฟก็ ผมก็สนับสนุนนะครับในธาตุไฟ เพราะคือถ้าคุณผ่านด่านรอบแรกคุณจะได้ โมกาโลสมาก่อนถูกไหมครับ แล้วถ้าคุณผ่านแบบทรหดครบ คุณก็จะได้โกรธอีกตัวหนึ่ง ซึ่งคุณก็สามารถทำ63ได้ถูกไหม มันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจ เป็นตัวแจกฟรีที่น่าสนใจครับสำหรับคนที่เล่นธาตุไฟนะครับ ถ้าเล่นธาตุไฟเป็นหลักก็คือน่าสนใจ เล่นธาตุอื่นก็น่าสนใจครับ แต่ก็คืออาจจะน้อยลงมาหน่อยนะ โอเคครับ สำหรับ ตัวธาตุอื่นก็โอเคครับ คืออย่างน้อยคุณก็น่าจะรู้ว่ามันไว้บวก attack มันก็ดีแล้วครับ เนี่ย60 มันก็บวกไป 29% แล้วนะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ เพราะว่ายืนแนวหลังก็โอเค ยืนแนวหน้าก็เรียกตีนดีนะครับ ก็ประมาณนั้น ประยุกต์การใช้งานครับ อยู่ที่รูปแบบการจัดทีมนะครับ ว่าจะ เอายืนไหนหรือว่าจะยังไง แล้วก็อยู่ในรูปแบบทีมตัวอื่นด้วยว่า ทีมคอนเซ็ปต์จะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองมาประยุกต์ดู ก็อย่างที่บอกครับ ได้ฟรีมา2ตัวนะครับ ถ้าเล่นถึงนะ โอเคครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ ตัวนี้นะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ